สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะจะมารีวิวกลางปี
ใช่ที่ไหนแล้วลูก เป็นจานบินนะคะ Flying Disc นะคะนี่เป็นจานบินนะ อ่านี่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 แกะเลย อ่ะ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  ก็แค่โยนไปให้มันแบบหมุนติ้ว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 ไปอย่างเงี้ย ดูนะถูกใจดู ทางนี้นะ วันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ มันออกกำลังกายนะคะ สุขภาพจะได้แข็งแรงนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย